สวัสดีครับเพื่อนๆ ดอกดินกะบ่ได้ไปทางใดนะครับก็อยู่แต่บ้านเลี้ยงเด็กๆในคอกหาหญ้าให้เด็กๆในคอกมื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาเมืองนะครับ การเพาะบักฮุง บักฮุงนี่เป็นบักฮุงพันธุ์เพชรชุมแพนะครับเพชรชุมแพเป็นบักฮุงเตี้ยนะครับสั่งซื้อเม็ดมา50เม็ดก็100 บาทนะครับรวมค่าส่งแล้วก็140 บาท มาลองเพาะเบิ่งนี่จักสิเป็นเตี้ยเป็นบ่เตี้ยนะครับถ้าบ่ถึกตัวก็น่าจะเป็นบักฮุงเตี้ยนะครับก็คงจะมีต้นเตี้ยต้นสูงนะครับ ซึ่งตามที่สังเกตเบิ่งแล้วนะครับแต่ลักษณะนี้นะบ่น่าจะเตี้ยนะครับ ถ้าเตี้ยเพชรชุมแพถ้าเขาขึ้นมาแต่น้อยๆเขาก็จะเตี้ยนะครับจังลักษณะนี้นะครับน่าจะเป็นเพชรชุมแพแท้นะครับ เพชรชุมแพแท้เพิ่นจะเตี้ยนะครับ จะเตี้ยจะมีความพิเศษก็คือต้นเตี้ยนะครับ ต้นจะสูงเพียงหัวเข่าเนี่ยก็จะเป็นลูกแล้วนะครับสำหรับมะละกอเพชรชุมแพนะครับ เป็นพันธุ์ที่คนนิยมนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรปลูกในสวนไหนาสวนผสมนะครับถ้าเป็นลักษณะต้นเตี้ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆถ้าย่องหยอดนี่บ่เตี้ยแล้วนะครับ แปลว่าเพิ่นกลายพันธุ์เฮาซื้อเมล็ดมาเฮาก็บ่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่าในเพจที่เฮาสั่งซื้อมานั้นนะครับ มีเม็ดใดที่เตี้ยเม็ดใดที่บ่เตี้ยนะครับเฮาก็ต้องเอามาเพาะแล้วก็คัดเลือกเอาอีกรอบหนึ่งเพื่อจะนำไปปลูกในสวนเพื่อไว้ตะกินนะครับ ช่วงนี้ดอกดินจะบ่ปลูกนะครับมะละกอถ้าเฮาปลูกช่วงหน้าฝนมะละกอจะเป็นโรคนะครับโรคเชื้อรานะครับก็คือรากเน่าโคนเน่านั่นเองนะครับ ช่วงหน้าฝนตามที่ดอกดินปลูกมานะครับสำหรับต้นมะละกอ ดอกดินจะปลูกหน้าแล้งนะครับลงดินช่วงหน้าแล้ง จะเจริญเติบโตได้ดีกว่าเฮาปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะปลูกหน้าหนาวก็ได้นะครับ ปลายฝนต้นหนาว เพื่อนๆก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับ ถ้าเฮาสั่งซื้อต้นที่เพาะแล้วนะครับ ตามเพจต่างๆที่เฮาเข้าไปเสิร์ชเมืองบ่ว่าแต่ใน YouTube หรือว่าใน Facebook ในเพจต่างๆนะครับ ต้นที่เพาะแล้วก็ประมาณนิ้วก้อยนี่ก็จะประมาณ 35 บาทต่อต้นนะครับ เพื่อนๆอยากได้ก็ ต้นที่เพิ่นเพาะเรียบร้อยนะครับ เพิ่นการันตีว่าเป็นเตี้ยเพชรชุมแพแน่นอนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเสิร์ชเข้าไปหาเอานะครับ ใน เพจต่างๆนะครับ ซื้อเป็นต้นมาต้นละ 35 บาทบ่รวมค่าส่งนะครับ สองสามต้นก็มาลองทดลองปลูกมั่งนะครับ แล้วก็ปล่อยให้สุกแล้วเก็บเมล็ดพันธุ์เอาก็ได้นะครับ แต่ใช้เวลานิดนึงนะครับ ดอกดินต้องการเมล็ดมาเพาะเร็วนะครับ ก็สั่งในเพจเอา 50 เม็ดนะครับ 50 เมล็ด ก็ 100 บาทนะครับ บวกค่าส่งก็ 140 บาทนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะหาเพจใดนะครับ ที่ราคาบ่แพงนะครับ ลองทดสอบเบิ่งเด้อเพื่อนๆนะครับ เพื่อเปลี่ยนแนวทางในการปลูกมะละกอนะครับ น่าจะเตี้ยนะครับต้นนี้นะครับ ลักษณะต้นเตี้ย ถ้าเขาขึ้นมาใหม่ๆ เขาก็จะเตี้ยอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าสูงยองหยอดจังซี่เนี่ย เขาอาจจะกลายพันธุ์ เพราะว่าในเมล็ดที่เขาสั่งซื้อมานี่ คนขายก็บ่ได้การันตีว่ามันจะเป็นเตี้ยทุกเมล็ดนะครับ ก็อาจจะมีกลายพันธุ์นะครับ เฮามาสังเกตเอาเองว่าถ้าต้นมันเตี้ยมันก็จะเตี้ยตั้งแต่เฮาเริ่มเพาะนะครับ ลักษณะนี้ก็จะเตี้ยนะครับ เดี๋ยวจะเอาใกล้ๆให้เพื่อน FC ได้เห็นกันนะครับ เนี่ยแหละครับ เขาขึ้นได้ห้าหกใบแล้ว ลองหามาปลูกมันก็แล้วกันนะครับ